ความพร้อมนี้ก็ 100% แล้วครับผม ก็จริงๆแล้วคู่ต่อสู้ผมเนี่ยโจนาธาน เดเบล่าเนี่ยเขาจะมีลูก ต่อยหมัดแล้วก็เตะก้านคอที่รวดเร็วครับ จริงๆแล้วในรูปแบบเนี่ยที่เราจะมองว่าเราจะชนะคะแนนหรือว่าชนะน็อกเนี่ยเรายังพูดไม่ได้ไงพี่เรายังเพราะว่าจริงๆแล้วเกมการชกเนี่ยทุกวินาทีมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วครับ ยังครับยังครับยังไม่มีแผนที่จะขยับเวทครับเพราะว่า ด้วยสรีระของเราแล้วก็น้ำหนักของเรามันยังไปต่อไม่ได้ครับ ในเรื่องนั้นปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับแต่ถ้าผมได้เป็นแชมป์ใน2รุ่นแล้วเนี่ย ผมก็พร้อมที่จะต่อสู้กับนักชกทุกคนครับผมพร้อมที่จะป้องกันแชมป์กับทุกๆคนครับ เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วซ้อมหนักมากครับใช่ครับไม่ได้กดดันแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ในไฟล์นี้ครับผมได้ขึ้นชกกับโจนาธานเดเบล่าครับผมก็ เขาก็เป็นชาวต่างชาติครับผมก็ไฟล์นี้ครับผมขอเป็นตัวแทนของคนไทยทั่วโลกครับผมที่จะขึ้นชกกับชาวต่างชาติครับผมก็ไฟล์นี้ครับก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศครับแล้วก็คนไทยทั่วโลกครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับ นักชกชาวไทยในที่จะชกในวันรายการที่5ครับผมแล้วก็ผมจะพยายามทำหน้าที่ของผมดีที่สุดแล้วก็พยายามจะนำเข็มขัด ในกติกาคิกบ็อกซิ่งมาอยู่ที่ประเทศไทยให้ได้ครับผม